เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม
สำหรับตัวนี้นะครับปัญหาที่เราพบเห็นได้เลยคือ1ทรงพุ่มดูทึบเนาะเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการสางโป่งให้ลำต้นให้มันดูโปร่งขึ้นนะครับให้ลมมันพัดโฟได้ มากขึ้นนะครับ อันดับต่อมาคือกิ่งที่อยู่ใกล้แนวสายไฟนะครับเราก็จะตัดกิ่งที่มันทิ่มมาสายไฟเพื่อลดขนาดเรือนยอดเข้าไปเนาะสุดท้ายคือจะมีกิ่งที่สูงกว่าตัวทรงพุ่มปกติของมันเราก็จะทำการลดความสูงของมันนะครับให้อยู่ในแนวเดียวกับระดับเรือนยอดของต้นหลักมันนะครับ อันดับแรกเลยตอนนี้เราลองสางโป่งดูก่อนนะครับลองสางโป่งดูก่อนว่าพอสางโป่งดูแล้วเนี่ยลำต้นมันดูโป่งขึ้นไหมนะครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องแบบ สางโป่งทั้งต้นสางโป่งแค่บางจุดก็พอจุดที่เราคิดว่า ตัดแค่ออกกิ่งสองกิ่งต้นมันก็ดูโป่งขึ้นนะครับ การตัดแต่งกิ่งข้างลำต้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อในการที่จะ เราจะตัดเพื่อลดความเสี่ยงกับกิ่งที่ยื่นเข้าหาสิ่งที่จะเกิดอันตรายนะครับอย่างเช่นสายไฟนะครับอาคารบ้านเรือนหรือกระเบื้องหลังคานะครับต้นมะม่วงต้นนี้เนาะมันชิดเข้ามาใกล้สายไฟนะครับเราก็เลยทำการตัดปัญหาเลยนะครับก็คือการตัดข้างลำต้นให้ฝั่งที่ใกล้ชิดสายไฟเนี่ยเรียบไปเลยนะครับเพราะเวลาที่เขาโตขึ้นอีกเนี่ยเขาจะได้ไม่โตแล้วก็มาเบียดสายไฟนะครับถ้ามันพ้นสายไฟไปเนาะเราไม่ต้องตัดออกก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็ทำการเก็บแผลวิธีง่ายสุดคือพี่ตัดก็ได้หรือจะตัดหัน ไอ้เลือดตะด้านพลิกด้านนะครับพี่ พลิกตะด้านเข้าแผลเดิม ขาแรกนิดเดียว แต่หลักที่เราต้องทำในของตัวนี้คือเราทำการตัด ลดความสูงนะครับหรือตัดควบคุมไม่ให้ต้นไม้นั้นสูงขึ้นไปนะครับเราจะทำการตัดอีกเรื่องนึงเนาะในการทำงานบนที่สูงนะครับปกติพวกพี่สื่อสารกันยังไงถ้าเป็นไปได้ก็วิทยุสื่อสารเนาะถ้ามีได้ก็มีนะครับ การมีคู่ buddy นะครับเราทำงานกันเป็นคู่นะครับ ปกติในมาตรฐานสากลเนาะถ้าเราทำงานสูงเกิน 2 เมตรขึ้นไปนะครับ คนด้านล่างก็ต้องดูเขาตลอดเวลาเนาะดูคนทำงานตลอดเวลานะครับ ส่ง contact ตลอดเวลาเพื่อดูว่า เขาเกิดผิดพลาดอะไรด้านบนไหมบาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะครับผมนี่ก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งเนาะของการใช้เครนนะครับ มันเข้าได้ไม่ถึงทันทีเนาะบางครั้งมันก็ไปชนกิ่ง บางกิ่งที่แบบเราไม่อยากต้องการเอาออกแต่เราก็ต้องเอาออกก่อนจะตัดหรือโยนอะไรต่างๆลงมาด้านล่างนะครับ ขอให้แบบเตือนคนด้านล่างก่อนเนาะนะครับถ้าเป็นสากลก็จะแบบ stand clear all clear นะครับ แต่ถ้าบ้านๆเราก็ระวังข้างล่างระวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์เลยครับ อันนั้นเป็นกิ่งแห้งนะพี่ เอาออกเลยก็ได้ครับอันนั้นระวังสายไฟนะระวังสายไฟ โอเคลงเลยครับลงได้เลย โอเคครับ พยายามไม่ต่ำกว่าสายไฟเนาะ แฉบน่าจะดกลงมาข้างล่าง ใช่ เก็บยอดนี้นะครับเนาะเก็บยอดนี้เลยนี่พี่ ลงมาถึงด้านล่างเลยพี่ใช่ใช่ใช่ถ้ามีกระเป๋าเอาออกเลยก็ได้ครับ ใช่ใช่เอาตรงนั้นเอาถึงตรงนั้นออก
เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม